การสร้างเกม Roblox มันไม่ง่าย และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ คือ map และของตกแต่งนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาสร้างเกมใน Roblox โดยใช้แค่ Script นะครับ โดยปกตินะเรามักจะใช้วิธีเพิ่ม part นะครับ แต่วันนี้เราจะใช้ Script เท่านั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ ปกตินะนะครับ เราก็จะเพิ่ม part มาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยืดขึ้นไปปรับไซส์ตามที่เราเหมาะนะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะใช้ Script อย่างเดียวนะครับ โดยใช้ instant dot new ซึ่งตอนแรกเนี่ยนะครับ ผมก็มาทำเป็นกำแพงง่ายๆนะครับ ง่ายๆเลย ให้เป็นกำแพงล้อมรอบตัวเรานะครับ ตอนอยู่จุดเกิด ซึ่งการทำ ยู ไอ นะครับ เราก็จะทำแบบปกติไม่ได้นะครับ เราต้องใช้ Script เท่านั้นนะครับ แล้ววิธีที่ดีที่สุดนะครับ คือ เอ ไอ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็มาแก้ฟังก์ชันนะครับที่ เอ ไอ มันทำมาให้นะครับ แล้วผมก็มาดัดแปลงเป็นของตัวเองนะครับ
A few moments later.
แล้วผมนะครับก็มาทำฟังก์ชันนะครับ ตอนที่เกมเราดำเนินอยู่นะครับ ให้เป็นแจกดาบแล้วให้ผู้เล่นต่อสู้กันในเวลาที่กำหนดนะครับ ถ้าผู้เล่นตายหมดหรือเหลือหนึ่งคน แล้วเวลายังเหลือมากกว่า ยี่สิบ วินะครับ เขาก็จะให้จบเกมเลยนะครับ ก่อน test เกมนะครับ ผมจะบอกสิ่งที่ผมทำไปนะครับ คืออย่างแรกนะครับ มันจะมี spawn point อยู่นะครับ แล้วจะมีกำแพงล้อมรอบนะครับ เสร็จแล้วผู้เล่นจะโดน warp ไปที่จุดจุดหนึ่งนะครับ แล้วมีเวลา หกสิบ วิให้ต่อสู้กันโดยใช้ดาบนะครับ ถ้าพร้อมจะ test เกมกันแล้ว ไป test กันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง test เกมนะครับ วันนี้ผมมากับพี่นะ นี่ครับ อืม นี่ครับ เมื่อฉากเมื่อกี้มันแค่การแสดงนะครับ ไม่มีอะไรเมื่อกี้ มาแล้วใหม่นะฮะ มา ต่อไปนะครับ เราจะรับ feedback นะครับ
โคตรกากโคตรกากตาย
feedback เกมเป็นไง
สนุกมากครับ
โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย